อีซูซุเดินหน้าสานต่อโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตครั้งที่ สี่สิบห้า แก่โรงเรียนบ้านดินโส จังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มอีซูซุในประเทศไทย โดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดในโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต ให้แก่โรงเรียนบ้านดินโส อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่นักเรียน บุคลากร และคนในชุมชน ตอกย้ำคุณค่าแบรนด์อีซูซุที่อยู่เคียงข้างคนไทย และเติบโตคู่สังคมไทย ที่ไม่เพียงแต่มุ่งเน้นการทำธุรกิจในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนประเทศไทยต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืนนั่นเอง นอกจากนี้ในปีนี้ อีซูซุได้เพิ่มอุปกรณ์พิเศษในกระบวนการผลิตน้ำดื่มสะอาด โดยการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้สอดคล้องกับความมุ่งมั่นของอีซูซุในเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของอีซูซุรวมทั้งการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลไทย ในการใช้ทรัพยากรทดแทน และยังช่วยลดค่าไฟฟ้าของโรงเรียน ตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจวิถีอีซูซุนั่นคือ ผู้ใช้สุขใจ เพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมไทยพัฒนา ตามแนวคิด อีซูซุ Trust Buddy อีซูซุเคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ วันนี้อยากขอสอบถามท่านประธานค่ะ ว่าเพราะเหตุใดอีซูซุจึงเลือกโรงเรียนบ้านดินโสอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นโรงเรียนที่ สี่สิบห้า ในโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ
えーこのバーン・ディンソースクールはですね、えーまあ、すでに、まあ、井戸はあるんですけれども、えーまあ、その井戸、この活動もですね、よんじゅうごか所目ということで、えーとまあ、タイの社会にですね、まあ、しっかり貢献していくという意味で、あのこの学校を選ばせていただきました。
ค่ะโรงเรียนบ้านดินโสนะคะอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะประสบปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำอุปโภคและบริโภคที่สะอาดนะคะเอ่อทางโรงเรียนนะคะมีถึงแม้จะมีแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคนะคะทางโรงเรียนถึงแม้จะมีเอ่อบ่อน้ำสำหรับการอุปโภคนะคะแต่สำหรับการบริโภคนั้นนะคะทางโรงเรียนจะต้องแบ่งใช้กับทางชาวบ้านนะคะจากบ่อน้ำของชุมชนค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะมีปริมาณจำกัดนะคะแล้วก็ต้องผ่านเครื่องกรองน้ำที่ชำรุดอยู่บ่อยครั้งนะคะซึ่งทำให้ทางโรงเรียนค่ะจะต้องจัดซื้อเอ่อน้ำดื่มเพิ่มเติมนะคะให้กับนักเรียนค่ะนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทางอีซูซุเลือกเอ่อบ้านดินโสนะคะเป็นโรงเรียนที่ สี่สิบห้า สำหรับโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ
จริงๆ โครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตเนี่ย เป็นโครงการที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกับอีซูซุทำกันมาตั้ง สี่สิบสี่ ครั้งแล้ว นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า สะท้อนให้เห็นว่ามีความสำคัญขนาดไหนนะครับในในการทำโครงการนี้ ซึ่งผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ โดยเรามอบโอกาสนะครับให้กับเด็กนักเรียนที่ไม่มีน้ำเข้าถึงนะครับ น้ำเข้าถึงอาจจะมีแต่น้ำสะอาดไว้กับการบริโภค อันนี้ผมผมเชื่อว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันจะเป็นกว่าไฟฟ้าอีกนะครับ การมอบน้ำให้กับชุมชนนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะร่วมกับอีซูซุเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาว่าตรงไหนที่ยังมีถิ่นทุรกันดารนะครับ ซึ่งหาน้ำยากนะครับ เราก็จะร่วมกับอีซูซุหาน้ำให้เด็กต่อไปครับ
ครับโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้เป็นอย่างดีเลย โดยที่ทางบริษัทอีซูซุเองเนี่ยได้มาเจาะน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ สร้างโรงกรองน้ำให้นะครับ อันนี้จะช่วยลดปัญหาในการขาดแคลนน้ำที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตของเด็กๆ แล้วก็ชุมชนเนี่ยดีขึ้นตามลำดับครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็จะขอขอบคุณนะครับกลุ่มบริษัทอีซูซุนะครับที่ได้มอบโอกาสดีๆนะครับให้กับโรงเรียนบ้านดินโสนะครับในการส่งเสริมสุขภาพ ชีวิตของเด็กๆของชุมชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำดื่ม อีกทั้งโรงน้ำดื่มที่ที่ให้ที่อยู่ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นการเสริมสร้างรายได้นะครับให้กับโรงเรียนได้นำมาใช้ในการบริหารจัดการในการบำรุงรักษาโรงน้ำแห่งนี้ด้วย ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ